ช่วงนี้มีข่าวหนึ่งที่ทำให้ทั้งโลกหันมามองรัสเซียกับจีนอีกครั้งครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องสงครามบนพื้นดินแล้ว แต่มันคือสงครามบนฟ้า หรือจะพูดให้ชัดกว่านั้น สงครามดาวเทียม ล่าสุดหน่วยข่าวกรองยูเครนออกมาอ้างว่า จีนกำลังส่งภาพจากดาวเทียมให้รัสเซียใช้ในการรบ เพื่อเล็งเป้าหมายโจมตีในยูเครนอย่างแม่นยำขึ้น ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ครับ นี่คือข่าวจริงที่สื่อใหญ่ระดับโลกอย่าง Reuters กับ The Guardian รายงานตรงกันเมื่อไม่กี่วันก่อน ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามทันทีว่า จีนกำลังช่วยรัสเซียอยู่เงียบๆหรือเปล่า แล้วที่เด็ดคือพอข่าวออกมาไม่ถึงวัน รัสเซียรีบตอบกลับแทบจะทันที โฆษกเครมลินออกมาพูดเสียงแข็งเลยครับว่า เราไม่ต้องพึ่งใคร เรามีดาวเทียมของเราเอง ฟังดูมั่นใจมากเหมือนจะบอกโลกว่า อย่ามาดูถูกศักยภาพของรัสเซีย ส่วนทางฝั่งจีนเองก็ไม่อยู่เฉยครับ กระทรวงการต่างประเทศจีนรีบตอบนักข่าวเลยว่า ไม่รู้เรื่องนี้เลย ไม่เคยได้ยินข่าวว่ารัสเซียใช้ข้อมูลดาวเทียมของจีน แล้วก็พูดเสริมว่าจีนยังยืนจุดยืนเดิม เป็นกลางและต้องการให้เกิดสันติภาพ ฟังแบบนี้หลายคนยิ่งงงเข้าไปใหญ่ครับ ตกลงเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ ยูเครนใส่ร้าย รัสเซียปกปิด หรือจีนมีส่วนช่วยจริง แต่แค่ไม่อยากให้ใครรู้ วันนี้ผมจะพาไปไล่ดูทั้งหมดครับ ทั้งฝั่งยูเครนที่เป็นคนเริ่มข่าว ฝั่งรัสเซียที่รีบปัด ฝั่งจีนที่ตอบกลางๆ และวิเคราะห์กันตรงๆว่าถ้าเรื่องนี้จริง จะกระทบสมดุลโลกยังไง แต่ถ้ามันไม่จริง มันอาจจะเป็นแค่เกมข่าวสารที่แยบยลที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ได้
โอเคครับ งั้นเรามาดูกันก่อนว่า ข่าวเนี้ยมันเริ่มต้นมายังไง พอถ้าฟังแบบผ่านๆมันอาจจะดูเหมือนข่าวลือ แต่จริงๆ แล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากหน่วยข่าวกรองของยูเครนโดยตรงครับ หน่วยนี้ชื่อว่า SSRU หรือชื่อเต็มๆ คือ Foreign Intelligence Service of Ukraine เขาออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยอ้างว่าจีนกำลังให้ความช่วยเหลือด้านข้อมูลดาวเทียมกับรัสเซีย ใช่ครับ ดาวเทียมที่ว่าก็คือพวกดาวเทียมสำรวจระยะไกล ที่สามารถถ่ายภาพจากอวกาศแบบความละเอียดสูงมาก เห็นยันตำแหน่งตึก รถ หรือแม้แต่หลุมระเบิด ยูเครนบอกว่าภาพเหล่านี้ถูกใช้ในการเลือกเป้าหมายสำหรับการโจมตี โดยเฉพาะเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ เช่นโรงไฟฟ้า โรงกลั่นน้ำมัน และเขตอุตสาหกรรม ซึ่งบางแห่งมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฟังแค่นี้ก็รู้เลยครับว่าข่าวนี้มันแรงมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่มันมีนัยยะทางการเมืองเต็มๆ ถ้ามันเป็นความจริงก็เท่ากับว่า จีนกำลังช่วยรัสเซียทำสงครามแบบลับๆ โดยไม่ต้องส่งทหารสักคนเดียว แหล่งข่าวที่รายงานเรื่องนี้ก็ไม่ใช่สำนักเล็ก ๆ ด้วยนะครับ ทั้ง Reuters The Guardian The Times รายงานตรงกันหมดในช่วงต้นตุลาคมนี้ ซึ่งก็ทำให้สื่อทั่วโลกแตกเป็นสองฝ่ายทันที ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันมีความเป็นไปได้สูง เพราะจีนกับรัสเซียสนิทกันมาก อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า ยูเครนพูดเกินจริง เพื่อโยนแรงกดดันไปที่จีน แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือ รายงานของยูเครนไม่ได้แนบหลักฐานชัดๆ มาด้วยครับ ไม่มีภาพดาวเทียม ไม่มีข้อมูลสัญญาณ ไม่มีร่องรอยทางเทคนิคที่ตรวจสอบได้ มีแค่คำพูดว่า จีนให้ภาพดาวเทียมกับรัสเซีย ซึ่งถ้ามองในแง่ข่าวกรองมันก็เข้าใจได้ เพราะเรื่องแบบนี้เขาไม่เปิดเผยหมด แต่ในแง่ของสื่อสาธารณะ มันก็ทำให้คนตั้งคำถามว่า หลักฐานอยู่ไหน เพราะถ้าข่าวนี้จริง มันใหญ่ระดับการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเลยนะครับ เพราะจีนเป็นสมาชิกถาวรของสหประชาชาติ ถ้าถูกจับได้ว่าช่วยรัสเซียโจมตีประเทศอื่น มันจะกระทบภาพลักษณ์มหาศาล แต่ถ้ามันไม่จริง ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมการเมืองที่แยบยลมาก เพราะแค่โยนคำว่าจีนช่วยรัสเซียออกมา โลกก็เริ่มระแวงทันทีแล้วครับ แล้วตรงนี้แหละครับ ที่รัสเซียกับจีนต้องรีบออกมาเคลื่อนไหว เพราะถ้าปล่อยไว้เฉยๆ มันจะกลายเป็นว่าความเงียบคือการยอมรับ
หลังจากข่าวยูเครนออกมาได้แค่วันเดียวครับ ทางฝั่งรัสเซียตอบกลับแทบจะทันทีเลย คนที่ออกมาพูดไม่ใช่ใครอื่น คือดมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลิน คนสนิทของปูตินโดยตรง เขาพูดสั้นๆ แต่ชัดมากครับว่า เรื่องที่ว่าจีนส่งข้อมูลดาวเทียมให้รัสเซีย มันไม่เป็นความจริง แล้วเขาก็เสริมว่า รัสเซียมีศักยภาพของตัวเองทั้งด้านอวกาศและการทหาร เรามีดาวเทียมของเราเองเพียงพอที่จะใช้ในการปฏิบัติภารกิจพิเศษในยูเครน ฟังจากน้ำเสียงในคลิปแถลงข่าวนะครับ เขาพูดด้วยท่าทีมั่นใจมาก เหมือนจะตัดบทเลย ประมาณว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องภายในของเรา เราทำเองได้หมด แต่ถ้าสังเกตดีๆ มันมีนัยยะบางอย่างซ่อนอยู่ในคำตอบนี้ครับ เพราะเพสคอฟไม่ได้พูดว่า รัสเซียไม่ได้รับข้อมูลจากจีนตรงๆ เขาพูดในเชิงว่า เรามีศักยภาพของเราเอง ซึ่งมันอาจตีความได้สองทาง 1. คือเขาปฏิเสธจริง ๆ แต่ 2 คือเขาแค่ไม่อยากยอมรับว่ามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างเบื้องหลัง และพอมีนักข่าวต่างชาติพยายามถามซ้ำว่า ถ้างั้นรัสเซียเคยร่วมมือด้านเทคโนโลยีอวกาศกับจีนไหม เขาก็ตอบแบบกลางๆอีกครั้งว่า เรากับจีนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดหลายด้าน แต่ในเรื่องทางทหารเรามีระบบของเราเอง คือพูดแบบนี้มันก็ไม่ผิดนะครับ เพราะรัสเซียเองก็มีดาวเทียมทางทหารจริง ๆ อย่างพวก GLONASS BAS M Persona ซึ่งใช้ในการปฏิบัติภารกิจสอดแนมและเล็งเป้าหมายได้เหมือนกัน แต่หลายดวงในนั้นเริ่มเก่า หรือมีปัญหาเรื่องงบประมาณ เพราะสงครามยืดเยื้อ ค่าใช้จ่ายพุ่งสูง เพราะงั้นถ้ามองจากมุมวิเคราะห์ มันก็ไม่แปลกเลยที่ฝั่งยูเครนจะสงสัยว่า รัสเซียอาจจะได้ข้อมูลเสริมจากจีนจริง ๆ แค่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ เท่านั้นเอง แต่จากมุมของรัสเซีย เขาต้องออกมาปัดก่อนแน่นอนครับ เพราะเรื่องนี้มันแตะศักดิ์ศรีโดยตรง ถ้ารับว่าพึ่งจีน มันจะดูเหมือนรัสเซียอ่อนแอ เหมือนกองทัพที่ต้องให้คนอื่นช่วยเล็งเป้าให้ ซึ่งมันกระทบภาพลักษณ์ของปูตินโดยตรง ดังนั้นท่าทีของเครมลินจึงชัดมาก เราทำเองได้ทุกอย่าง พูดให้คนในประเทศมั่นใจ และพูดให้โลกเห็นว่ารัสเซียยังคงเป็นมหาอำนาจอยู่ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีใครรบคนเดียวได้100%หรอกครับ ไม่ว่าจะข้อมูลดาวเทียมหรือเทคโนโลยีสื่อสาร ประเทศใหญ่ ๆ ทุกประเทศต่างพึ่งพากันในบางมุมทั้งนั้น เพียงแต่จะยอมรับหรือไม่เท่านั้นเอง และพอรัสเซียพูดจบ ฝั่งจีนก็ออกมาเคลื่อนไหวบ้างครับ แต่คำตอบของจีนฟังแล้วยิ่งน่าสนใจกว่าอีก เพราะเขาไม่ได้พูดแบบปฏิเสธจังๆ แต่ใช้คำว่า ไม่ทราบเรื่อง
ทีนี้ครับ หลังจากรัสเซียออกมาปัดข่าวได้ไม่กี่ชั่วโมง ฝั่งจีนก็ต้องออกมาเคลื่อนไหว เพราะชื่อของตัวเองถูกพาดพิงเต็มๆ คนที่ออกมาพูดคือ เหมาหนิง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน เธอออกมาในงานแถลงข่าวประจำวัน นักข่าวต่างชาติก็ยิงคำถามใส่ตรงๆเลยว่า จีนมีส่วนช่วยรัสเซียในทางทหาร โดยเฉพาะด้านข้อมูลดาวเทียมจริงไหม คำตอบของเหมาหนิง พูดง่ายๆคือ ไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธตรงๆ เธอพูดแบบนุ่มๆตามสไตล์นักการทูตจีนเลยครับว่า จีนไม่ทราบเรื่องนี้ และจีนไม่ใช่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในยูเครน แล้วก็เสริมต่อว่า จุดยืนของจีนในเรื่องยูเครนนั้นชัดเจน เราสนับสนุนการแก้ปัญหาด้วยวิธีการทางการทูต ไม่ใช่ด้วยอาวุธ ฟังดูเหมือนพูดกลางๆ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือศิลปะการตอบคำถามแบบจีนเลย คือพูดให้ไม่โดนจับผิด แต่ก็ไม่ปิดประตูทุกทาง เพราะถ้าจีนปฏิเสธตรงๆว่าไม่มีการช่วยรบแน่นอน แล้ววันหนึ่งมีข้อมูล หรือภาพดาวเทียมหลุดออกมาจริงๆ มันจะกระทบความน่าเชื่อถือของรัฐบาลจีนทันที
เพราะฉะนั้นการตอบแบบไม่ทราบเรื่องนี้ คือช่องว่างที่เขาตั้งใจเผื่อไว้ทางการทูตนั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้ามองในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ จีนอยู่ในจุดที่ละเอียดอ่อนมากตอนนี้ เพราะเขาพยายามเล่นสองข้างให้ได้ประโยชน์ทั้งคู่ ข้างหนึ่งครับ เขาไม่อยากให้รัสเซียแพ้ เพราะรัสเซียคือพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ต่อต้านตะวันตก แต่ข้างหนึ่งครับ เขาก็ไม่อยากให้ชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐกับยุโรป มองว่าจีนกำลังช่วยรบโดยตรง เพราะมันอาจนำไปสู่การคว่ำบาตรทางเทคโนโลยีรอบใหม่ ซึ่งจีนตอนนี้ก็โดนหนักอยู่แล้วในเรื่องชิปและ AI เพราะงั้นครับคำตอบของเหมาหนิง มันเลยเป็นเหมือนการเดินบนเส้นเชือก ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างภาพลักษณ์กับผลประโยชน์ อีกประเด็นที่สื่อบางเจ้าสังเกตคือ เหมาหนิงไม่ได้ตำหนิยูเครนที่ออกมาให้ข่าวเลย แค่พูดเบาๆว่า เราหวังว่าทุกฝ่ายจะหลีกเลี่ยงการบิดเบือนข้อมูล นี่ก็เป็นอีกจังหวะที่แสดงให้เห็นว่า จีนไม่อยากให้เรื่องนี้บานปลาย เพราะถ้ามันลุกลามจริง ๆ มันจะโยงไปถึงเรื่องที่ตะวันตกจับตาอยู่แล้ว เช่น จีนขายโดรนพลเรือนดัดแปลงให้รัสเซีย หรือเทคโนโลยีภาพถ่ายจากดาวเทียมเชิงพาณิชย์ นักวิเคราะห์บางคนบอกตรงๆเลยว่า จีนอาจไม่ได้ส่งภาพดาวเทียมให้รัสเซียโดยตรง แต่บริษัทเอกชนจีนบางแห่ง อาจขายข้อมูลหรือบริการให้กับบุคคลที่ 3 ซึ่งสุดท้ายข้อมูลนั้นก็ไปถึงมือรัสเซียอยู่ดี ซึ่งมันก็เป็นพื้นที่สีเทาทางกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่มีใครพิสูจน์ได้แน่ชัด เพราะฉะนั้นคำตอบของเหมาหนิง จึงฟังดูสวยงาม แต่เต็มไปด้วยชั้นเชิงทางการทูต เหมือนพูดว่าจีนไม่ยุ่ง แต่ในทางปฏิบัติก็อาจไม่ได้อยู่ห่างขนาดนั้น แล้วพอคำตอบของจีนออกมาแบบนี้ ฝั่งยุโรปกับอเมริกาก็เริ่มจับตาใกล้ชิดทันทีครับ เพราะมันเหมือนสัญญาณว่า จีนกำลังรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้ทุกด้าน ไม่ให้ขาดสัมพันธ์กับใครเลย และนั่นเลยครับ คือสิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้น่าสนใจมาก เพราะมันไม่ได้เป็นแค่ข่าวดาวเทียมแล้ว แต่มันเริ่มกลายเป็นเกมการเมืองระดับโลก ที่มีทั้งเทคโนโลยี อำนาจและภาพลักษณ์เข้ามาเกี่ยวเต็มๆ
เอาละครับ พอเราดูครบทั้ง 3 ฝั่ง ยูเครนกล่าวหา รัสเซียปัด จีนพูดกลางๆ คำถามใหญ่ที่คนดูทั้งโลกอยากรู้ก็คือ แล้วจริงๆ จีนส่งข้อมูลดาวเทียมให้รัสเซียไหม ผมจะบอกแบบนี้เลยครับ ถ้าดูจากหลักฐานตอนนี้ยังไม่มีอะไรยืนยันชัดเจน แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างที่พอเชื่อมโยงกันได้ ว่ามันมีความเป็นไปได้ระดับหนึ่ง ที่จีนจะช่วยในบางรูปแบบ 1. เทคโนโลยีดาวเทียมจีนล้ำมาก ต้องยอมรับก่อนครับว่า ตอนนี้จีนคือหนึ่งในประเทศที่มีระบบดาวเทียมสอดแนม และสื่อสารที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขามีทั้งดาวเทียมเบดู กาวเฟน ยาวการ ซึ่งหลายดวงไม่ได้แค่ใช้เพื่อสำรวจภูมิประเทศ แต่ใช้เพื่อสอดแนมทางทหารได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ดาวเทียมยาวการ 39 ที่เพิ่งปล่อยเมื่อปลายปีที่แล้ว มีความละเอียดภาพระดับ Super High Sub-Meter เห็นได้ชัดถึงระดับรถถังหรือเครื่องบินในสนามบินเลยนะครับ เพราะงั้นถ้ารัสเซียได้ข้อมูลพวกนี้ไป มันจะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการเล็งเป้าหมาย หรือหลีกเลี่ยงการโจมตีของยูเครนได้มหาศาล และถ้าดูจากข้อมูลของสื่อฝั่งยุโรปบางแห่ง เขาบอกว่ามีบริษัทเอกชนจีนที่ขายภาพดาวเทียมเชิงพาณิชย์ให้รัสเซีย ผ่านบริษัทตัวกลางในตะวันออกกลาง มันไม่ได้เป็นการช่วยรบโดยตรง แต่เป็นการเปิดช่องทางให้เข้าถึงข้อมูล ซึ่งมันอยู่ในโซนสีเทาที่ตีความได้หลายแบบเลยครับ 2. ความร่วมมือจีนรัสเซียในเชิงลึกมีอยู่แล้ว เราต้องเข้าใจก่อนว่า จีนกับรัสเซียไม่ได้เพิ่งมาสนิทกันตอนนี้ ทั้งคู่เริ่มจับมือแน่นตั้งแต่ปี 2014 หลังรัสเซียถูกคว่ำบาตรเรื่องไครเมีย หลังจากนั้นสองประเทศก็ขยายความร่วมมือแทบทุกด้าน ตั้งแต่พลังงาน อวกาศจนถึงเทคโนโลยีการสื่อสาร ยกตัวอย่างเช่น รัสเซียเคยใช้ระบบเบดูของจีนในการนำทางโดรนบางรุ่นในสมรภูมิ มีรายงานว่าบริษัทจีนบางแห่งส่งชิป กล้อง และโดรนพลเรือนไปให้รัสเซีย ในปริมาณมาก แม้จะไม่ใช่อุปกรณ์ทางทหารโดยตรง แต่ก็ใช้ดัดแปลงได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีการแลกข้อมูลดาวเทียมกันจริง ๆ มันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายเลยนะครับ แค่ไม่มีใครอยากพูดออกมาตรงๆ เท่านั้น 3. ทำไมจีนถึงไม่ยอมรับ คำตอบง่ายๆเลยคือภาพลักษณ์กับผลประโยชน์ ถ้าจีนยอมรับว่าให้ข้อมูลดาวเทียมรัสเซียจริง ๆ มันจะเท่ากับว่าจีนเข้าข้างรัสเซียในสงครามอย่างเป็นทางการ แล้วผลคืออะไรครับสหรัฐกับยุโรปจะใช้เป็นเหตุผลในการคว่ำบาตรเพิ่มเติม โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมดาวเทียม ชิป และเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งจีนตอนนี้พึ่งตลาดตะวันตกเยอะมาก โดยเฉพาะในภาคเศรษฐกิจไฮเทค เพราะฉะนั้นจีนเลยเลือกที่จะทำเงียบๆถ้าทำหรือปัดเบาๆถ้าไม่ทำเพื่อรักษาสมดุลไม่ให้ตัวเองตกเป็นเป้าโดยตรง และอย่าลืมนะครับ ตอนนี้จีนกำลังพยายามเสนอภาพลักษณ์ว่าเป็นคนกลางในสงครามยูเครน เขาเสนอแผนสันติภาพ 12 ข้อไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งถ้าออกมายอมรับว่าช่วยรัสเซีย มันก็จะพังทั้งแผนเลยครับ 4. แล้วยูเครนได้อะไรจากการโยนข่าวนี้ออกมา ฝั่งยูเครนเองก็มีเกมเหมือนกันครับ เขาอาจจะต้องการดึงจีนเข้ามาในวง เพื่อให้ชาติตะวันตกเห็นว่า จีนไม่เป็นกลางจริง จะได้เพิ่มแรงกดดันทางการเมืองต่อปักกิ่ง และในขณะเดียวกันก็สร้างความชอบธรรมให้ยูเครนเอง เวลาขออาวุธหรือความช่วยเหลือจากสหรัฐกับยุโรป พูดง่ายๆ คือ ข่าวนี้ไม่ได้เป็นแค่ข้อกล่าวหาเรื่องข้อมูลดาวเทียม แต่มันคือหมากทางการเมืองระหว่างประเทศที่เล่นกันอยู่ในชั้นสูง แล้วเราควรเชื่อฝั่งไหนดี ส่วนตัวผมมองว่า ข่าวนี้มีมูลครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นหลักฐานแน่ชัด มีความเป็นไปได้สูงที่รัสเซียอาจได้ข้อมูลเชิงภาพหรือสัญญาณบางส่วนจากจีน แต่ไม่ได้ถึงกับมีระบบดาวเทียมร่วมรบหรือสั่งการโดยตรง เพราะถ้าถึงจุดนั้นจริง ๆ สหรัฐคงออกมาเปิดหลักฐาน และจีนคงโดนแรงกดดันแบบที่หลีกเลี่ยงไม่แน่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นตอนนี้คือสงครามข้อมูลครับ ฝั่งหนึ่งพยายามโยนข่าวเพื่อดึงอีกฝั่งเข้ามา อีกฝั่งพยายามปัดเพื่อรักษาภาพ ส่วนคนกลางอย่างเราๆ ก็ต้องแยกแยะให้ดีว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือกลยุทธ์สื่อสาร สุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของข่าวนี้ คือมันสะท้อนให้เห็นว่า โลกไม่ได้รบกันด้วยปืนอย่างเดียวแล้ว แต่รบกันด้วยข้อมูล ดาวเทียม และเทคโนโลยี ใครควบคุมภาพจากฟ้าได้ก่อน คนนั้นได้เปรียบในสงครามยุคใหม่ทันที
ผมจะพูดตรงๆเลยนะครับ ข่าวนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพใหญ่ของโลกยุคใหม่ได้ชัดมาก คือยุคนี้ไม่ได้รบกันด้วยปืนกับระเบิดอย่างเดียวอีกแล้ว แต่มันคือสงครามของข้อมูล ดาวเทียม และเทคโนโลยี ใครมีข้อมูลเหนือกว่า แปลว่าชนะไปก่อน1ก้าวพูดให้เห็นภาพง่ายๆ เมื่อก่อนเวลาเราพูดถึงกองทัพ เรานึกถึงรถถัง เครื่องบิน ทหารเดินขบวน แต่วันนี้กองทัพที่ทรงพลังที่สุด คือกองทัพที่เห็นศัตรูก่อนทุกคน เห็นด้วยดาวเทียม เห็นด้วยโดรน เห็นด้วยสัญญาณอินฟราเรดจากอีกซีกโลก และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม ข้อมูลดาวเทียมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ฝั่งยูเครน ผมว่าการออกมาพูดเรื่องนี้ก็มีเหตุผลของเขา เพราะตอนนี้ยูเครนอยู่ในจุดที่ยากจริง ๆ กองกำลังเริ่มอ่อนล้า สนามรบเริ่มเสียเปรียบ แล้วเขาก็รู้ดีว่า สงครามข้อมูลคืออีกสนามหนึ่งที่ยังพอสู้ได้ ดังนั้นการโยนประเด็นจีนอาจช่วยรัสเซีย มันเป็นหมากทางการเมืองครับ เพื่อดึงความสนใจโลกกลับมาที่ยูเครน และเพื่อสร้างแรงกดดันให้ชาติตะวันตกต้องเลือกข้างชัดเจนมากขึ้น แต่ข้อเสียคือถ้าข่าวนี้ไม่มีมูลจริง มันอาจกระทบความน่าเชื่อถือของยูเครนเองในระยะยาว เพราะคนจะเริ่มตั้งคำถามว่า ยูเครนพูดเพราะอยากได้ความเห็นใจ หรือพูดเพราะมีหลักฐาน ส่วนฝั่งรัสเซีย ผมมองว่าการออกมาปัดเร็วมากแบบนี้ เป็นเรื่องที่เขาต้องทำอยู่แล้ว เพราะภาพลักษณ์ของรัสเซียมหาอำนาจ คือหัวใจของระบอบปูติน เขาจะยอมไม่ได้เลย ที่คนจะคิดว่า รัสเซียต้องให้คนอื่นเล็งเป้าให้ หรือรบโดยพึ่งจีน มันเหมือนเสียศักดิ์ศรีในสายตาคนในประเทศและทหารเองด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งผมก็ไม่เชื่อว่ารัสเซียไม่พึ่งใครเลย เพราะในสงครามจริง ๆ มันไม่มีประเทศไหนที่รบลำพังได้100%โดยเฉพาะสงครามที่ยืดเยื้อแบบนี้ คุณต้องมีพันธมิตร มีข้อมูล มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทั้งนั้น เพียงแต่จะช่วยในระดับไหนแค่นั้นเอง ส่วนจีน ผมมองว่าเขาเล่นเกมฉลาดมาก เพราะเขารู้ว่าโลกกำลังจับตามองทุกฝีก้าว เขาเลยเลือกไม่พูดเยอะ แต่ทำให้ดูไม่แน่ใจ คือไม่ยอมรับ ไม่ปฏิเสธ ปล่อยให้โลกตีความกันเอง ผลก็คือ เขายังรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียได้ โดยไม่ต้องเปิดศึกการเมืองกับยุโรปหรือสหรัฐ นี่คือศิลปะการทูตแบบจีนจริง ๆ ที่บางครั้งการไม่พูดก็กลายเป็นคำตอบที่ฉลาดที่สุด ถ้ามองภาพใหญ่ ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่เป็นตัวอย่างชัดเลยว่า โลกกำลังเข้าสู่ยุคแบ่งขั้วแบบนุ่มนวล คือไม่ได้แบ่งตรงๆแบบสงครามเย็นยุคก่อน แต่เป็นการแบ่งเครือข่ายแบบเทคโนโลยี ใครอยู่ข้างใคร ดูได้จากว่า เขาใช้ดาวเทียมของใคร ใช้ระบบนำทางของใคร ใช้ข้อมูลข่าวกลางของใคร รัสเซียกับจีนเริ่มสร้างเครือข่ายเทคโนโลยีของตัวเอง ส่วนฝั่งตะวันตกกำลังรวมกลุ่มผ่านนาโต EU และเครือข่ายเทคโนโลยีของอเมริกา และนั่นแหละครับ คือสงครามเย็น 2.0 ที่ไม่ได้ยิงกระสุนกัน แต่แข่งกันที่ข้อมูลและอิทธิพล ส่วนตัวผมคิดว่า เรื่องนี้ไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง มันได้เปิดให้เห็นแนวโน้มของโลกยุคใหม่ที่น่ากลัวมาก เพราะตอนนี้เราเริ่มไม่รู้แล้วว่า ข่าวไหนคือข้อมูลจริง และข่าวไหนคือกลยุทธ์สื่อสาร ทั้งรัสเซีย จีน ยูเครน ทุกฝ่ายต่างใช้ข่าวเป็นอาวุธ เหมือนที่ใช้ขีปนาวุธในสนามรบ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เปิดตาและคิดให้รอบด้าน อย่ารีบเชื่อ อย่ารีบตัดสิน เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนจริง อาจเป็นแค่ภาพสะท้อนของเกมที่ใหญ่กว่านั้น สุดท้ายครับ ถ้ามองในมุมบวก ข่าวนี้สอนให้เราเห็นว่า โลกวันนี้ซับซ้อนกว่าที่เคย แต่ในมุมลึกมันก็น่ากลัวตรงที่ สงครามไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบอีกต่อไป แต่มันอยู่ในทุกหน้าจอที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้เอง
เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้ ถ้าเรามองข้ามข่าวในเชิงข้อกล่าวหาไปก่อน แล้วมาดูในมุมภูมิรัฐศาสตร์จริง ๆ ข่าวนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยครับ โดยเฉพาะสมดุลอำนาจของโลกที่กำลังเปลี่ยนอยู่แบบเงียบๆ 1. โลกกำลังแบ่งขั้วใหม่อีกครั้ง ก่อนหน้านี้เราเคยคิดว่าสงครามเย็นจบไปแล้ว แต่จริงๆ ตอนนี้โลกกำลังเข้าสู่สงครามเย็นยุคเทคโนโลยี
ขั้วหนึ่งคือตะวันตกนำโดยอเมริกา นาโต และยุโรป อีกขั้วคือตะวันออกที่เริ่มจับมือแน่นระหว่างจีนกับรัสเซีย ข่าวเรื่องภาพดาวเทียมนี่แหละครับ คือสัญญาณว่าสองฝั่งกำลังสร้างเครือข่ายข่าวกรองของตัวเอง รัสเซียไม่อยากพึ่งข้อมูลจากสหรัฐ ส่วนจีนก็ไม่อยากอยู่ใต้ระบบเทคโนโลยีของตะวันตกอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่เรื่องสงครามในยูเครน แต่มันคือเรื่องใครจะควบคุมท้องฟ้าและข้อมูลของโลกในอนาคตได้ก่อน 2. เทคโนโลยีกลายเป็นอาวุธใหม่ ตอนนี้ประเทศใหญ่ทุกประเทศกำลังสร้างกองทัพอวกาศของตัวเอง อเมริกามี Space Force จีนมีหน่วยยุทธการอวกาศของกองทัพปลดปล่อยประชาชน รัสเซียก็มีระบบป้องกันดาวเทียมและสอดแนมอวกาศของตัวเอง เพราะในอนาคตไม่ว่าสงครามที่ไหน ดาวเทียมจะเป็นตา หู และสมองทั้งหมดของกองทัพ ใครทำลายดาวเทียมของศัตรูได้ก่อน เท่ากับทำให้ศัตรูตาบอดทันที ดังนั้นข่าวที่ยูเครนโยนออกมา มันจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันอาจเร่งให้โลกเร่งเข้าสู่การแข่งขันทางอวกาศรอบใหม่ คล้ายๆกับยุค 1960 ที่อเมริกาแข่งกับโซเวียต แต่คราวนี้มีจีนเข้ามาเป็นผู้เล่นหลัก 3. การค้าเทคโนโลยีจะถูกดึงเข้าสู่เกมความมั่นคง หลังจากนี้เราจะเห็นเทรนด์ชัดมากครับว่า เทคโนโลยีที่เคยเป็นของพลเรือน เช่น ดาวเทียม AI ชิป โดรน จะถูกจัดเป็นสินค้าความมั่นคงระดับยุทธศาสตร์ คือจะซื้อขายกันยากขึ้น เพราะทุกฝ่ายกลัวว่าอีกฝั่งจะเอาไปใช้ทางทหาร สหรัฐก็เริ่มแล้วครับ ทั้งการจำกัดส่งออกชิปให้จีน หรือจับตาบริษัทจีนที่อาจเกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซีย ส่วนจีนเองก็ตอบโต้ด้วยการสร้างระบบของตัวเอง ตั้งแต่ดาวเทียมไปดู ไปจนถึง AI ที่ไม่ต้องพึ่งชิปอเมริกา โลกกำลังแยกขั้วทางเทคโนโลยีอย่างเงียบๆ และข่าวเล็กๆ อย่างภาพดาวเทียมช่วยรบ มันคือหมุดตัวหนึ่งในแผนที่ของสงครามเย็นใหม่ครับ 4. ประเทศกลางรวมถึงไทยต้องระวังมากขึ้น ประเด็นนี้สำคัญนะครับ ประเทศอย่างไทย หรือชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ได้อยู่ในขั้วไหนโดยตรง จะเริ่มอยู่ในสถานะที่ถูกดึง ทั้งสองฝั่งจะพยายามชวนให้เข้ามาอยู่ในระบบของตัวเอง เช่น ถ้าประเทศคุณใช้ดาวเทียมของจีน เขาก็จะมีอิทธิพลทางเทคนิคเหนือคุณในระยะยาว หรือถ้าใช้เทคโนโลยีตะวันตก ก็จะติดข้อจำกัดด้านการเมืองและพันธมิตร ดังนั้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า การเลือกระบบเทคโนโลยีอาจมีผลไม่ต่างจากการเลือกข้างการเมืองเลยครับ ข่าวยูเครน รัสเซีย จีน ครั้งนี้ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องภาพดาวเทียม หรือข้อกล่าวหาเท่านั้น แต่มันคือภาพย่อของโลกที่กำลังเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจ จากสงครามภาคดิน สู่สงครามข้อมูล จากการแข่งขันเศรษฐกิจ สู่การแข่งขันเทคโนโลยี และจากพันธมิตรทางการเมือง สู่พันธมิตรทางอวกาศ นี่คือการขยับหมากครั้งใหญ่ของโลกครับ และบางทีข่าวเล็กๆ อย่างนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสงครามเย็นใหม่ ที่เราทุกคนจะต้องอยู่ในนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
โอเคครับทุกคน ถ้ามองย้อนกลับไปทั้งเรื่อง จะเห็นว่าข่าวนี้มันไม่ได้เป็นแค่ข่าวลือหรือข้อกล่าวหา แต่มันสะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งใบ จากสงครามที่สู้กันด้วยปืน ระเบิด และรถถัง กลายเป็นสงครามที่สู้กันด้วยข้อมูล ภาพดาวเทียม และเทคโนโลยี รัสเซียพยายามบอกว่าจีนไม่เกี่ยว จีนก็ปฏิเสธเสียงแข็งบอกว่าไม่ต้องการให้ใครลากเข้าไปในความขัดแย้ง ขณะที่ฝั่งยูเครนกับตะวันตก เขาก็ใช้ข่าวนี้เป็นเครื่องมือกดดันและสร้างภาพว่ารัสเซียเริ่มได้รับความช่วยเหลือจากจีนจริง ๆ มันเลยกลายเป็นเกมจิตวิทยาระดับโลกครับ ใครจะสร้างภาพรับรู้ได้ก่อน คนคนนั้นจะได้เปรียบในการควบคุมเรื่องราว พูดง่าย ๆ เลย ข่าวนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบยูเครน แต่มันอยู่บนท้องฟ้า อยู่ในอวกาศ อยู่ในดาวเทียม อยู่ในเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวัน และสุดท้ายมันอยู่ในการรับรู้ของคนที่แต่ละฝ่ายพยายามควบคุม รัสเซียกับจีนอาจจะยังไม่ถึงขั้นพันธมิตรทางทหารเต็มรูปแบบ แต่ถ้ามองแนวโน้มจากหลายปีที่ผ่านมา มันก็เข้าใกล้ขึ้นทุกที ยิ่งอเมริกากับยุโรปกดดันจีนมากเท่าไหร่ จีนก็จะยิ่งหันไปพึ่งรัสเซียมากขึ้นเท่านั้น คำถามคือ ในวันที่โลกเริ่มแบ่งขั้วชัดเจนแบบนี้ ประเทศอย่างเรา ไทย หรือชาติเล็กๆ ในเอเชีย จะเลือกเดินอย่างไร เราจะวางตัวอย่างไร ระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกที่ล้ำกว่า กับเทคโนโลยีจีนที่เข้ามาเร็ว ราคาถูก และมีอิทธิพลมากขึ้นทุกปี เพราะสุดท้ายสงครามอาจไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสนามรบ แต่มันเกิดขึ้นในโลกดิจิตอล ในโทรศัพท์ที่เราใช้ ในข้อมูลที่เราส่ง และในสิ่งที่เราเชื่อ คุณผู้ชมครับ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณเชื่อไหมว่าจีนอาจจะช่วยรัสเซียจริง ๆ แค่ไม่เปิดเผย หรือคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่เกมข่าวของสงครามข้อมูล คอมเมนต์มาบอกกันได้แหละครับ ผมอยากรู้ว่าคุณมองยังไงกับสงครามยุคใหม่แบบนี้ ถ้าชอบแนววิเคราะห์ลึกๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกตอนถัดไป เพราะข่าวโลกมันไม่หยุด และทุกการเปลี่ยนแปลงมีความหมายกับเราทุกคนครับ